เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ การใช้งานเครื่อง GPS ซึ่ง หัวข้อที่จะพูดก็คือจะเป็นเครื่อง GPS ของ Garmin ยี่ห้อ Garmin ซึ่งเป็นยี่ห้อที่ ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็มีส่วนแบ่งทางการตลาดน่าจะ เยอะที่สุดในประเทศไทยเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็คือเห็นคนนิยมใช้รุ่นนี้กันเยอะ ก็เครื่องที่จะมาพูดถึงเนี่ยมันจะอยู่นะฮะ ในตระกูลที่ นะครับมีหลากหลาย อย่างตอนนี้ที่นิยมใช้ก็ หรือ ปัจจุบันก็น่าจะเป็น 64 ประมาณ 64 ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น 62 นะครับ ว่าจะมีรุ่นย่อยนะจะเขียนตรงหลังว่าเป็น S เป็น อะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านั้นขึ้นไปอีกก็จะมี 60 CSX เนี่ยนะฮะที่เป็นรุ่นยอดนิยมนี้นี่ใช้สอนมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 51 นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในตระกูล 64 เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่น 64 SC นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีกล้องด้วยนะครับ รายละเอียดก็จะแตกต่างกันไปเพียงแต่ว่าถ้าอยู่ในตระกูลเดียวกันอย่างเช่น 64 เหมือนกันอย่างเงี้ย ก็จะมีคู่มืออยู่เล่มเดียว แล้วก็จะมีรายละเอียดที่ นะใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ส่วน 62 ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งแยกนะครับ ก็จะมีคู่มือต่างหาก นะครับ ส่วน 60 ก็เช่นเดียวกันก็จะมีคู่มืออีกแต่อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามโครงสร้างในการใช้งานจะใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวจะพูดถึง นะครับ ในคลิปต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องของ การใช้งานรุ่น 64 เป็นหลัก และรายละเอียดอื่นๆก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบต่างๆของเครื่องนะครับ ก็หลักๆนะที่เห็นชัดๆเลยก็คงจะเป็นส่วนที่เป็นเสา นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอแสดงแผนที่นะทั้งหมด แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ด้านข้างต้องเป็นปุ่มเปิดปิด ส่วนนี้ก็ปุ่มคีย์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้มีปุ่มสำคัญสำคัญหลายปุ่ม นะครับว่า ที่จะต้องรู้จักก็คือ page ปุ่ม Quit นี่ใช้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนไปมานะครับ เปลี่ยนหน้าไปมา อันนี้ปุ่มเมนูเมื่ออยู่หน้าไหนกดเมนูก็จะเป็นเมนูของหน้านั้น นะครับ ถ้าจะเลือกรายการอะไรต่างๆ ยอมรับก็กด นะครับ enter นะครับ หรือจะออกจากเมนูอะไรต่างๆ ก็สามารถจะกด Quit ได้ นะครับ ส่วนปุ่มนี้ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับในการค้นหาจุดที่บันทึกเอาไว้นะครับ ถ้าเราต้องการบันทึกจุดก็กดปุ่ม mark นะส่วน in กับ out นี่ก็ใช้การ zoom in zoom out แผนที่ ครับ อันนี้ก็เป็นคีย์หลักๆที่สำคัญ ด้านหลังก็จะมีนะครับ ช่องสื่อสารต่างๆนะครับ ที่เรียกว่าพอร์ต ที่สำคัญเลยตอนที่เราจะเอาข้อมูลออกนะครับ หรือจะส่งข้อมูลเข้ามา เราก็จะใช้พอร์ต mini USB ตัวนี้นะครับ เป็นพอร์ต mini USB ต้องใช้กับสายรุ่นเก่าอยู่ และพอร์ตที่สำคัญก็คือตรงนี้ก็คือถ้าเราต้องการต่อเสาข้างนอกนะครับ เช่นเราขับรถ เราก็จะต่อสายอากาศนะซึ่งเป็นเสานะครับ สัญญาณ GPS เหมือนกันนะครับ ที่จะเป็นเสารับสัญญาณ GPS ออกไปวางไว้บนหลังคารถ แล้วก็ต่อสายเข้ามาเชื่อมต่ออันนี้ก็จะทำให้รับสัญญาณได้ดีขึ้น นะแต่ในทางปฏิบัติถ้าอยู่ในป่าใช้ในป่าก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้ตรงนี้เท่าไหร่ เวลาถือตัวนี้เดินป่า ครับส่วนที่สำคัญก็คือในเรื่องของ นะครับด้านนี้ก็เป็นที่คลิปนะครับหูตัวนี้ไว้สำหรับนะครับคล้องไอตัวขอ D-ring นะครับที่เป็น snap นะฮะที่เป็นสำหรับเกี่ยวกระเป๋าเกี่ยวอะไรต่างๆเวลาเดินนะฮะใช้ตอนเดินทางเดินป่าได้ด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นฝาเปิดปิด นะครับไอตัวแบตเตอรี่นะ วิธีการเปิดปิดแบตเตอรี่ก็เพียงแต่นะครับงัดตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็บิด ให้มันอยู่ในแนวตั้งนะครับ จากนั้นก็ดึงขึ้น นะครับดึงขึ้น ปั๊บก็มันจะเป็นลักษณะของการที่นะเสียบเข้าไปแล้วกดลงนะครับเนี่ยเราดึงขึ้นมา จากนั้นเราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับดูให้ดีว่ามันมีนะใส่เป็น AA 2 ก้อนนะครับถ่าน AA นะครับ2ก้อนหรือแบตเตอรี่นะครับ เวลาใส่ก็ดูให้ดีมันจะมีสัญลักษณ์บวกลบนะฮะแต่ละฝั่งมันจะสลับขั้วกัน นะครับก็ดูเครื่องหมายบวกก็เอาไว้ที่เครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายลบนะครับก็เอาไว้กับลบใกล้สลับกัน เวลาปิดฝา นะฮะ ก็ นะครับดูให้ดีว่าเอาตรงนี้ใส่เข้าไปก่อน นะครับแล้วตรงนี้ให้มันอยู่ในแนวนะครับตรงขึ้นไปข้างบนนี้เสร็จแล้วก็ค่อยกดลงไปอย่าไปฝืนมันนะครับแล้วก็บิด แล้วก็กดลงเพื่อล็อก อันนี้ก็เป็นการเปิดปิดนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะครับที่สำคัญก็จะต้องระมัดระวังนะครับในการถอดใส่ให้ดี ในการใช้งานนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการเปิดปิดเครื่องเนี่ยมันจะมีปุ่มปิดเปิดเครื่องตรงนี้ก็เราก็กดปุ่มค้างไว้นะครับ ค้างไว้ ไฟมันก็จะเข้าสู่นะครับการ boot reboot นะครับ นะ มันก็จะโชว์เหมือนหน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะ เขารอสักพักหนึ่งปุ๊บ แล้วก็เครื่องก็จะเปิดขึ้นมาก็หน้าแรกที่เข้ามาก็จะเป็นหน้า map นะครับเข้ามาหน้า map วิธีการที่เราบางทีถ้าไฟมันมองไม่เห็นเนี่ยถ้าเราอยู่ในที่มืด มันก็จะมีปุ่มกดปุ่มเนี่ยเปิดปิดทีนึงมันก็จะเข้าสู่หน้า backlight เราก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับนะฮะหน้า backlight เนี่ยนะครับ ปรับได้ ให้สว่างให้เข้ม ในทาง setup เนี่ยเราสามารถจะ setup ให้เปิดมาแล้ว backlight อยู่ที่เลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับและหน้า backlight ก็จะโชว์ให้เราเห็นทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ GPS level ให้เราด้วย อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเปิดปิด นะครับ การใช้งานเครื่องที่สำคัญประการหนึ่งก็คือ ถ้าเราต้องการเริ่มต้นเครื่องใหม่นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เครื่องของเรา คือทำการรีเซ็ตระบบก็สามารถทำได้นะครับ วิธีการก็คือไปที่เมนู แล้วก็ไปที่ Setup แล้วก็เลือกคำสั่ง Reset นะเวลาเรา Reset เนี่ย เราจะ Reset ได้ นะครับหลายอย่างนะครับมันจะเป็น Reset ข้อมูลที่เป็น Trip Computer ก็คือ นะครับตรงนี้ เราก็จะ Reset ได้นะครับ Trip Computer ก็เป็นการบันทึกการ ใช้งานเครื่องการบันทึกระยะทางความเร็วนะครับ เวลาที่ใช้ในการเดินทางอะไรต่างๆเหล่านั้น นะส่วนในเรื่องของ waypoint ซึ่งหมายถึงตำแหน่งก็ ลบที่ตรงนี้ ในเรื่องของเส้นทางที่ถูกบันทึกอยู่ก็จะลบที่ตรงนี้ แต่ว่าเราสามารถจะลบทีเดียว นะพร้อมกันได้ในเครื่องรุ่นนี้นะครับ64 ถ้าเป็น 62 เนี่ย จะลบพร้อมกันไม่ได้ต้องไล่ทีละรายการนะครับ เวลาลบเราก็เลือกตรงนี้ปุ๊บเราก็เลือก การใช้งานครั้งแรกก็ควรจะลบทุกๆอย่างนะครับ ส่วนถ้าเราจะลบเรื่องของการ setting ทุกๆอย่างให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ หมายความว่า setting เมนูหน้าแล้วก็ item คำสั่งอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้เรา reset ที่ตรงนี้นะครับ นะมันก็จะเริ่มต้นใหม่นะครับ ให้เราสามารถที่ไปใช้งานได้ ครับแล้วในหัวข้อต่อๆไปในคลิปต่อๆไปเราก็จะสอนวิธีการตั้งค่าต่างๆ